สำหรับเรื่องของการเก็บรักษานั้น ได้รับความช่วยเหลือจากคุณปกิจปัญญาสิทธิ์คุณออฟและคุณณัฐยามาศโรจนนิรัตน์ซึ่งเป็น บรรณาธิการอำนวยการของหนังสือพิมพ์ Police News ได้ดูแลเป็นอย่างดีเก็บไว้ในห้องแอร์และมีการดูแลเรื่องของฝุ่นทุกวันไม่ให้มีฝุ่นนะครับ ในเรื่องของการเก็บรักษานั้น เป็นสิ่งที่ผม ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้ามีฝุ่นหรือถ้ามี ออกไซด์ของอากาศอะไรต่างๆนั้นจะทำให้พระองค์ ไม่ทนทานฉะนั้น พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะ ดำรงรักษา ไว้ให้ตราบชั่วลูกชั่วหลานนะครับสำหรับเรื่องของ พระองค์แรกที่ผมได้บูชานั้นเป็น รุ่น2นะครับแต่ว่าเป็นของราชองครักษ์นะครับซึ่งมีใบกำกับนะครับ ราชองครักษ์จะเป็น องค์แรกของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับและต่อมาก็จะเป็นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ปากพนังในเรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์ในเรื่องของศิลปินต่างๆในเรื่องของอาจารย์ปัด แล้วก็จะได้ รับการติดต่อจากผู้ที่มีหัวใจเดียวกันคือรักและบูชาพระบรมรูปหล่อของพระองค์และผมก็ยังได้พระบรมรูปปั้นของพระองค์มาอีก ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9โดยปั้นมาระยะเวลากว่า60ปีให้สังเกตดูจากพระราชลัญชยากรหรือชื่อพระนามของพระองค์จะเป็นโบราณมากๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นคอลเลกชันที่ผมภูมิใจอย่างมากที่ผมได้เก็บรักษาไว้ให้ลูกให้หลานครับ